สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องสายฝนวัดป่าอาเจียงทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พามาดูแผลเด็กหญิงสายฝนนะคะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่ต้องช่วย
นี่นะคะ เป็นหนองขาวๆชัดเจนเลยนะคะนี่
ฮะ
วันนี้นะคะก็
ต้องผ่าตัดก่อนไหม พ่อผ่าตัดให้ไหม
วันนี้
ไม่ได้ผ่าตัดให้นะ
ไปขอยากับคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาล ช้างบนสวนสัตว์มานะคะ
นี่ครับ เจาะอย่างเดียว
ขอเข็มเจาะแล้วก็ สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ ที่ผ่านการฆ่าเชื้อมานะคะ จะมาเจาะหนองให้สายฝนค่ะ ก็จะเจาะเองนะคะ เพราะว่า สายฝนนะคะ ไม่ยอมให้คุณหมอเข้าใกล้นะคะ
ไม่ใช่ของกิน
เมื่อเช้าคุณหมอขับรถมาก็ตื่นนะคะ หูกลางใส่คุณหมอเลยนะคะ ไม่ยอมให้คุณหมอเข้าใกล้เราก็ต้องค่อยๆทำเองนะคะ เพื่อที่จะ ลดอาการเครียดของลูกช้างนะคะ
จะไอ้ กระดิ่งดิ่งดิ่งกระดิ่งดิ่งดิ่ง
ขนาด พ่อจะเข้าใกล้แผลนะคะ ยังไม่ยอมให้เข้าใกล้รู้ด้วยว่าจะเจ็บนะคะ แต่ก็ต้องทำนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้เขา
เอาแผลก็เดี๋ยวจะหายแล้วเดี๋ยวหายแล้วทำจริงเดี๋ยวหายแล้ว
<laughs> สู้ สายฝนสู้
มาแล้ว เดี๋ยวหายแล้ว
ให้พ่อล้างแผลไว้ก่อน
ดูพ่อนะเจ็บนะ เจ็บนะอยากหายไหม อยากหายไหม อยากหายไหม
หนองสีขาวชัดเจนเลยนะคะแต่หนองไม่แตกนะคะ
อยากหายไหม ถ้าอยากหายก็ต้องให้เจาะก่อน
เราต้องเจาะนะคะ เจาะเพื่อให้หนองออกให้หมดนะคะ
โอเคโอเค
แต่อาการบวมก็ทุเลาลงแล้วนะคะ ไม่บวมเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าหนองออกได้นี่ก็จะหายเร็วขึ้นนะคะ
มันนองแห้ง ก็ต้องอะไรแกะออกนี่ทำไงจะให้แกะวะ น้องแห้ง
ออกแล้วนั่นน่ะ
เรียกเลยนะครับ นี่เป็นแผลนะ
ออกแล้วเห็นไหม
พอเจ็บให้มันแล้วมั้งเจ็บมา โอ้โอ้ขอโทษ ขอโทษ
เจาะไม่โดนหนองหรือเปล่า
เจ็บครับเจ็บ
เจ็บค่ะ หนองหรือเล็บเนี่ย
มันอ่อน
เป็นเล็บอ่อนหรือเปล่า
ๆมันเป็นอะไรวะ เป็นเหมือนเล็บจะจับดูอ่อนนะ
กระดูกหรือเปล่า
ไม่ใช่กระดูก กระดูกอะไรจะจับมัน
ทำไมมันเป็นสีขาวๆอย่างนั้นอะ
ก็ดูแต่มันแตกอะนะ
อักเสบข้างในหรือเปล่า เลือดเลย
ดู ทู
เจ็บมาดิ
เผยวางแล้วเผยตายแล้ว
แม่ไม่เกี่ยวนะลูก อุ้ยเลือดออกเต็มเลยหนู
เอาออกกัน มันน้องออกมา
เอาอันนั้นน่ะทาให้ เลย ยาทาแผลน่ะ สงสารเด็กน้อยนะคะ
กล้วยน้อยกล้วยมาพรุ่งนี้ลูก กล้วยมาพรุ่งนี้จ้าสาวน้อย
สั่งกล้วยไว้ให้แล้วนะคะ
สาวน้อย
กล้วยกำลังเดินทางมาจากจังหวัดเลย ไม่ให้เข้าใกล้แผลเลย ดูคุมไว้อะ ไม่ให้จับแผลอีกเลยอะ
แล้วก็ทายาให้มันได้แล้วเนาะเนาะเนาะ
จกขาหนีพ่ออย่างเดียวเลยนะ
เช็ดมือออก อันนี้เช็ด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 มือให้มามือมา มือมา มือ
<laughs> เช็ดมือเอายาออกสายฝน
มือมา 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 มือ
ไม่ยอมให้จับ
มือมา ไหนมือมืออยู่ไหน
<laughs> ซ่อนมือไว้
เอามือมา
<laughs> สายฝนซ่อนมือไว้ไม่ยอมให้เช็ด
มือ
ดูทำ <laughs> ถ้าเป็นคนอื่นนี่หงายเงิบแล้วนะคะ พอแล้วพอแล้วหงุดหงิด
พอแล้ว จะหายแล้ว
อาการบวมที่เท้าก็เริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่า
ใครเปิดน้ำอะไรไว้กูเห็นเปิดแต่เช้า
ยังเป็นแผลแตกสีขาวๆแล้วก็ ไม่แน่ใจว่า
ปั๊มไงบอกงาน
จะเป็น อักเสบอยู่ข้างในเยอะขนาดไหนนะคะ
บอกงานตลอดว่า
เพราะไม่รู้ว่าข้างใน จะเป็น หนองหรือว่าเป็นอะไรอยู่ แต่เจาะแล้วไม่ไหลนะคะ หนองไม่ไหลออกมา
ที่บอกแล้วดักปั๊มไม่ดักดอกแบบนี้ดัก แล้วลงไปไหม แล้วลงตกละบอกไหม อามุเตะ ปล่อยนะเนี่ยเตะ เปิดดูดิแล้ว
เจ็บน่าดูเลยนะคะ
เดี๋ยวหายแล้วลูกเดี๋ยวหายแล้ว
กลัวแต่มีอะไรคาอยู่นะ
ไม่มีอะไรคาหรอก
เผื่อมันเล็กไง มันเล็กมากอะ ถ้ามันเป็นตะปูอย่างนั้นมันก็มองเห็น เผื่อมันเป็นเศษเล็กๆ แบบเล็กสุดๆอย่างเงี้ยน่ะ เราก็ไม่รู้นะคะว่า สาเหตุ ที่เท้าน้องบวมแล้วก็เป็นแผลแตกแบบนี้มาจากอะไรนะคะ คือไม่ทราบสาเหตุด้วยความดื้อซนแล้วก็ความเป็นเด็กนะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปเหยียบไม้หรือเหยียบแก้วหรือเหยียบเศษอะไรมาจากที่ตรงไหนนะคะ ก็ไม่ทราบสาเหตุเราก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็ ต้องรักษาตามอาการไปเรื่อยๆนะคะ คุณหมอก็จะ เข้ามาดูเรื่อยๆ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ก็ตาม คลิปนะคะ ก็บวมแล้วก็เป็นแผลแตกนะคะ ก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ
บวมอยู่ที่เดียวตอนนั้นหายแต่มันบวมอยู่ที่เดียวมันที่ไหน
แต่ก็ดูเท้า น้อง หลายครั้งแล้วมันก็ไม่เห็นเศษอะไรที่คาอยู่นะคะ ขัดดูแล้วก็ล้างน้ำดู หลายรอบแล้วก็ไม่เห็นมีเศษอะไรก็ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็อยากให้สายฝนหายเร็วๆนะคะ เราก็ใช้ทั้งยาฆ่าเชื้อนะคะ แช่เท้าแล้วก็ยาต้มสมุนไพรนะคะ รักษา รวมๆกันนะคะ แต่ช้างเด็กนะคะ ให้กินยาให้ฉีดยายังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังอายุน้อยอยู่ อาจจะมีผลข้างเคียงทำให้น้องอาจถึงแก่ชีวิตได้นะคะ เราก็เลยล้างแผลทำความสะอาด เบื้องต้นไปก่อนนะคะ แต่ก็ล่าเริงสดใสแข็งแรงดีนะคะ กินหญ้ากินอาหารได้ปกติ ยังอยากเล่นแสบซ่าเหมือนเดิมนะคะ แต่เพียงแค่เจ็บที่ขาเลยแบบเล่นอาจจะไม่สุดๆ อาจจะไม่สุดฤทธิ์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ทางช่องสายฝนวัดป่าเจียงของเราด้วยนะคะ เพื่อส่งกำลังใจให้สาวน้อยสิริทรัพย์ของเรานะคะ ให้หายจากอาการเจ็บขาเร็วๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ